สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบลูกโป่งที่ขนาดใหญ่ขึ้นเหมือนเดิม มาเริ่มกันเลยนะครับผม
เอาครับ
โอเคครับโยนใส่คุณโน่นะครับ3 2 1
โอ้โห สัตว์โคตรเย็น คุณถูกขนาดไหมครับเนี่ย โอเคครับถูกแล้ว
ต่อไปนะครับ สีฟ้าเรียงเสียงเรียงหมวยอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะครับผม โทษนะครับคำหยาบ3 2 1 <laughs> ไปแตกตรงนู้น
แต่ข้างล่าง โอเคขนาดใหญ่สุด
ขนาดใหญ่สุดแล้วนะครับผม
คุณปายังไงของคุณเนี่ย
ไม่รู้ครับมันกระเด็นมาใส่คุณแล้วมันก็
ฮะ
3 2 1
เอ๊ะ เอาดี
ดูดิครับท่านผู้ชม มา
โอ้
หมดแล้วครับ
โคตรเย็น
บีโบ โบบี สำหรับคลิปนี้ไว้จากลาเพียงเท่านี้3 ไลค์นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โทรศัพท์โดนโอเคครับ3ไลค์นะครับไปละ